ขุนโจรกฤษณะ ล่วงเกินทางด้านร่างกายและจิตใจ เขาหาได้ปรารถนา เช่นนี้ก็ไม่
ลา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  ลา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  มีความสุข
จ้ะ
มีเมียสวยด้วย อะไร ในเรื่องในเรื่องนี่ ในเรื่องไง ในเรื่องคือหายไปเมื่อกี้เนี้ย เขา เป็นอะไรกันแล้ว นี่
จ้ะ
ปากซีดเลยนะ
เออ ฉัน ถ้าหากว่า ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วอ่ะ ฉันกลับบ้านนะ
ไม่ได้ เธอต้องอยู่กับฉันคืนนี้ ถ้าเธอดื้อดึงแล้วก็ฉันจะสั่งลูกน้องโจร ให้ขึ้นบ้านคุณหญิงหนักทองหน่อย จะฆ่าทิ้งไปเลย แม่เธอชื่ออะไรนะ
คุณหญิงหน่อย
ทิ้งน้องหน่อย
ทิ้งน้องน้อยจ้ะไม่ใช่ทองน้อย
ท่านผู้ชมครับ คู่นี้ว่าแสบทรวงแล้ว
น้ำเยอะ
แต่ยังมีอีกคู่หนึ่งครับที่
ๆน้ำเยอะๆ
สะบักสะบอม มาเหมือนไม่เป็นผู้เป็นคนเลยครับ เขาใช้ร่างกายได้สิ้นเปลืองมาก อันนี้เป็นผู้ชาย สภาพขนาดนี้ ดูผู้หญิงนี่ครับจะขนาดไหน คุณนึกว่าหนังทีหยดสอง
ไอ้นะ
ไอ้จักร
ขอน้ำแก้ว ไม่เป็นขอกระทิงแดงสองขวดด้วย
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย ไปทำอะไรมาสภาพถึงเป็นแบบนี้
พาไปซ้อมรำมา
ซ้อมลำมึงต่อลำให้มันเลยเหรอ
ใช่
มึงต่อลำชุดอะไรวะ
เสมอ
เสมอพม่า
เสมอติวะติมอตะวันออก แม่คุณเอ้ย ถึงแม้ว่าเจ้า จะมากด้วยอายุ แต่พี่บอกได้เลยว่า The best
ฉันเห็นคุณแล้วของคุณ เข้าขา
ไม่ใช่
ทำไม
ที่เห็นน่ะ
อะไร
ขาจริงๆ อ่ะใครร้องกูอ่ะ นึกว่ามาร้อง
มึงร้อง
เออไม่เป็นไร
ไม่ใช่กูร้อง
งาน
ไอ้เติ้ล
ฮะ อะไร
มึงนี่มึงได้เสียกันแล้วเหรอ
โอ๊ย
ยัง
เดิน
ไอ้เวน
เดิน
สภาพนี้ยังอีกเหรอ
ลงทับทีสองทีไม่ถือว่าได้เสียกัน
เติ้ลคะ
อะไร
ปวดแสบปวดร้อน
ก็บอกแล้วว่าที่อื่น
ทำไม
ดงหมามุ้ยมึงก็ไม่เว้น มันก็ต้องคันกันบ้าง
ปวดแสบปวดร้อน
ป้านะ
จ้า
อย่าดื้อให้มากนะถ้าเธอดื้อ ฉันจะสั่งลูกน้องโจร ให้ไปขึ้นบ้านคุณหญิงหนอด
ทองหน่อย
ทองนวี อย่ามาแกล้งฉันนะ
ทิ้งน้อง ทิ้งน้องไว้จ้าไม่ได้แกล้ง
เออเดี๋ยว จะขึ้นบ้านคุณหญิงหน่อยกูขอขึ้นได้ไหม
มึงจะขึ้นทำไม
กูขอข่มขืนคุณหญิงหน่อยสักที
ไอเติ้ล ไอเติ้ล
มันเป็นหมู
ขำอะไรอ่ะมึงมุ่งซะแล้วอ่ะ
นี่
จ้า
คืนนี้เธอต้องนอนกับฉัน
เอานอนไม่ได้จ้า
ทำไมนอนไม่ได้
เพราะว่าแม่อยู่คนเดียว
ถ้าแม่อยู่คนเดียวเธอสั่งลูกน้องโจรให้ขึ้นบ้านคุณหญิงหน่อยทิ้งแล้วไง
เฮ้ยมึงอย่า
นอนก็ได้จ้านอนจ้ะ
มึงอย่าโมโหดิกูขับ
กูยังขำเลย นอนเดี๋ยวนี้
นอนจ้ะ
นอน
อย่าไปนอนใกล้ๆนี่
อย่าดุสิ
มานี่ อย่าดื้อนะ
จ้า
ท่านผู้ชมครับค่ำคืนนี้ขุนโจรกฤษณะได้บังคับให้ปาหนันหลับนอนด้วย
อะไรจ๊ะ
แต่ในใจของปาหนันนั้นหาได้หลับลึกไม่
กฤษณะ
ฮะ
เออ
อ๋อละเมอละเมอ เป็นคนนอนละเมอแต่เมื่อไหร่
ไอ้กฤษณะ แกข่มเหงน้ำใจฉัน วันนี้ กูจะฆ่ามึง ด้วยมือของกู
ปาหนันก็จะตัดสินใจอย่างไร กับชายคนนี้
ไอ้กฤษณะ มันหลับสนิทตายแน่ ไอ้กฤษณะ เรารอช่องว่างจังหวะ เพื่อสิ้นพลทาง พ่อถอน ยกมือ กระจวง ไม้แท่งดวงใจ เพื่อตัดอะไร ขาดร้อน ตาย
หยุดเรื่องว่าไหน
เฮ้ย
ปาหนันหยุดเดี๋ยวนี้ฉันบอกให้หยุดไงหยุดเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้
โหไปไหน
เฮ้ โอ้ เฮ้
ขุนโจรกฤษณะรู้ตัวขึ้น เมื่อรู้ว่าปาหนันคนรัก หมายจะเอาชีวิตของเขา
อย่าตามมานะ
ถึงหน้าผาใหญ่แห่งนี้เขาเจอทางตันแล้วครับท่านผู้ชม จะไปต่ออย่างไรครับปาหนัน เขาจะตัดสินใจอย่างไร ไปไม่ได้กลับก็ไม่ถึงครับ
มาเสียทา ชะตา ขาดขอ ฝากประวัติเอาไว้ ฟังวารี ที่รินไหล ปิดทางไม่ มองมน ขอ ฝากชีวิต ที่ผิดหวัง เอาไว้ในวัน น้ำมนต์ แม่เจ๋อ มันนั่นลาก่อนแม่
ปาหนันจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย บุญนำได้ช่วยเหลือชีวิตไว้
ช้าก่อน
โอ้เด็กวัดกระหมาที่ไหนมาเนี่ย
ความรู้สึกช้ามากเลยจะช่วยไหมเนี่ย
ช่วยแล้วก็รีบวิ่งมา
ทำไมสาร
ตื่นเต้นหน่อย
แต่สารตัวขนาดนี้
จะช่วยก็ตื่นเต้นหน่อย
นี่ก็ตื่นเต้นแล้ว
กำลังจะช่วย
นี่ช้าก่อนปาหนัน
พี่บุญดำพี่มาห้ามฉันไว้ทำไมมันไม่ใช่เรื่องของพี่ซะหน่อยฉันต้องตาย
ช้าก่อนโอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะรีบไปไหนเนี่ย
มึงไม่ห้ามเพื่อนเลยปลาทุกโก
มานี่เดี๋ยวตกน้ำตกตกท่าไป
ฮะ
เดี๋ยวตกน้ำตกท่าเดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นขึ้นมาแล้วมันจะแย่
อีกแล้วครับท่านผู้ชมออกมาพูดผิดอีกแล้ววันนี้
จะไปทำน้ำเหนือโกท่า
เหนือฟ้าผิดอีกแล้ว
ฮะ
พี่บุญดำ
character มึงเลยนะโก
มันไม่ใช่เรื่องของพี่เลยพี่มาช่วยฉันไว้ทำไมฮะ
มันจะ
แล้วทำไมกันเล่าที่จะฆ่าตัวตาย
ใจเย็นเนาะ
คนเราเกิดมา ไม่เสียดายชีวิตบ้างหรือไร ทำไมจะตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปพลาดท่าพลาดทีให้ใครมาหรือฮะ
พี่รู้ไหม
ไม่รู้ ถ้ารู้จะมาถามเหรอ
น้องดาวพี่ด้วยขอบคุณครับ
ปาต้องโก
อะไร
ตาขวางเชียว
มาห้ามทำไม
ก็ไม่อยากให้ตาย
ก็ฉันจะตายอ่ะ
ใครๆเขา จะตายได้ยังไงเราเขาเป็นห่วงทุกคนเลยรู้ป่า
แต่มองมองดูก็กลัวเหมือนกันว่ะ กลัวใคร กลัวน้
นี่ถ้าปาหนันเขาจะโดดเขาเขาห้ามแต่ถ้ามึงโดดนะกูถีบเลยนะ
เอาอย่างนี้เถิดปาหนัน
พี่บุญนำ
ปาหนันเนี่ยอย่าคิดสั้นเลย ทำใจให้สบายเดี๋ยวพี่บุญนำเนี่ยจะพาเจ้าไปเที่ยวไปผ่อนคลายอารมณ์เอาไหม
ไปเที่ยว
ใช่
จริงนะ
จริง
เอางั้นเหรอ
ไป
เฮ้ยจะดีสิ
ดีสิไป
จะไปเที่ยว
จะได้ผ่อนคลายอารมณ์
ได้
โอเคไหม
ไปด้วยกัน
ไปนะ
ไปจ้ะ
ไป
บุญนำได้ช่วยเหลือชีพปาหนันไว้
ใจเย็นใจเย็นอย่าฆ่าตัวตายนะ
ย้อนกล่าวมาทางด้าน วาสนาคนรักของบุญนำ
พี่ พี่เห็นพี่บุญนำบ้างไหม ไม่เห็นเลย